ตื่นมาคุย
ว่าทุกคนแบบโอเคโกรธอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่จัง account ฮาเลมโดมเฟย์เป็นคนทำ และไม่ใช่ account แรกที่เฟย์ทำ เฟย์มีชื่ออื่นชื่อแจนหรือเจนอะไรอีกด้วย เมื่อวานพอพี่โทรไปเม้งกับ you 1 นาทีฮาเลมโดมถูกปิดทันที ความหมายว่าอะไร ถ้าเขาไม่ได้ทำและเขาไม่ได้รับสารจาก you แล้วทำไมเจนต้องปิดด้วย เพราะมันเป็นคนเดียวกันที่ทำ account และ
อะไรคือ
account ฟ้าเฟย์เปลี่ยนเป็น private ทันที พี่ขอแค่ความรู้สึกแบบจริงใจ
อันนี้ผมไม่เคยทราบ
ไม่รู้
แบบที่เคย
มาก่อนนี่มันคือ
เสียงใครแต่คล้าย
ให้กันว่า
คุณโดมปกรณ์
จังเลยนะ
ทำแบบนี้ทำ
ลากับกัสจัง
เขาคุยกันแล้วใครไปอัดอ่ะใครไป
คล้ายมากเลยคล้าย
ไม่คืองี้เราไม่รู้ว่าเสียงใครแต่คล้ายมาก
อัดอ่ะ
ครับ
อ่ะถามจริงไงผู้มีประสบการณ์ตรงทำไมไม่ถามล่ะ
อ๋อตามกฎหมายใช่ไหมตามกฎหมาย
คุณรู้ไหมว่าคุณนั่งอยู่กับใคร
ผู้มีประสบการณ์ตรง
เจ้าของค่ายอัดเสียง
เขาใช่ไง
ธัญญาเรคคอร์ดนี่
ค่ายชื่ออะไรอ่ะเรคคอร์ด
แหมฉันเอาเรื่องนี้ผู้มีประสบการณ์ตรงแหมมาถามฉันมาถามอาจารย์ประมาณจะได้อะไร
ธัญญาเรคคอร์ดอยู่นี่
แหม นี่
อะยังไง
อันนี้ชุดหลัก
directly
อันนี้ชุดหลักอันนี้ชุดรอง
สัญญา
แล้วคลิปมันออกมาแบบนี้นี่มีใครเอาผิดใครได้ไหมคะอาจารย์คะ
เออ
เอออย่างเงี้ย
คลิปแบบนี้ก็ลองดูว่าคนที่ปล่อยคลิปมาเนี่ยถ้าปล่อยคลิปไปแล้วเนี่ยคนบุคคลที่ถูกกล่าวในคลิปก็ดี
ครับ
หรือบุคคลที่เป็นภาพอยู่ในคลิปก็ดีเขาเสียหาย
อืม
มันก็ผิดแต่กฎหมายเรื่องหมิ่นประมาทกับเรื่องกฎหมายคอมพิวเตอร์
อืม
อืม
อ๋อถ้ามีแต่เสียงไม่มีภาพล่ะ
อย่าง ก็ไม่รู้ว่าเสียงมันคล้ายเฉยๆอ่ะ
ครับ
โอ้มันไม่มีหลักฐาน
อ
แต่
เอา
ืม
คุณธัญญาเมื่อกี้เรา
แค่เสียงคล้าย
ไม่
ฟังคลิปเมื่อกี้นี้แล้วนะเรา
คือส่วนใหญ่ เวลาเสียงพวกนี้เวลาเราโพสต์ในเน็ตเนี่ย มันจะมาก่อนเลยเขาเจอกันเคยได้ยินไหมคนนี้คนนี้ในกองอะไรขอคุยกันได้ยินยังได้ยินยังรู้เลยยังไม่ได้ยินเลย
อืม
อืม
รู้แล้วว่าคลิปที่กำลังจะโพสต์เป็นคลิปเสียงใครอ่ะ
แต่รู้อย่างหนึ่งเลยฮะ เทคโนโลยีของเขาดีกว่าของคุณเยอะนะของคุณใช้เทคโนโลยีแบบโบราณมากของเขาอาจจะ
นี่เขาเรื่องเก่าแล
นี่มันกี่ปีแล้ว
กด iPhone
้ว
มันกี่ปีแล้ว
ธัญญาทำยังไงรู้ไหมเอาโทรศัพท์สองเครื่องมาชนกันเนี่ยโง่
เออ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 
นี่มันกี่ปีแล้วมัน
อ๋อ
ไม่
ผ่านมาแล้ว
นั่นมันนานมากแล้วมดดำ
คือ ตอนนั้นมันตั้งหลักไม่ทันมีอะไรใกล้มือคว้าก่อน เพราะว่าจะแย่อยู่เรื่อยจะแย่อยู่เรื่อยโถจะ
สรุปอย่างนี้เข้าข่ายมีความผิดเหมือนกันการเอาคลิปเสียงมาปล่อยอย่างนี้ก็มีความผิด
เออสรุปแล้ว
ใช่ถ้าปล่อยเสียงเนี่ยถ้าปล่อยแล้วทำให้คนที่สามรู้ว่า เป็นใคร แล้วสิ่งที่เขาพูดไปเนี่ยมัน คนที่ถูกพูดถึงเนี่ยเสียหาย
แล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริงเหรอคะอาจารย์
เรื่องจริงบางทีเรื่องจริงก็บางทีก็ผิดนะโอ้เนี่ยคนตอนคุณเรียนอยู่ปชคุณไปท้องกับผู้ชายกี่คน
อืม
เห็นไหมนะแล้วทำแท้งกี่ครั้งแล้วเห็นไหมล่ะ
อืม
มันทำให้เขาเสีย
ทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
ถ้าทำให้เสียหาย
หาย
ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงเขาหมิ่นประมาท
เอาอย่างนี้
อื
หมิ่นประมาทเพราะ
อ๋อไม่ได้เหมือน
ม
ว่าอะไรเปล่าเพราะว่าเขาจะมีคบผู้ชายกี่คนเขาจะท้องกี่ครั้งมันเรื่องของเขา
กัน ก็เรื่องของเขา
เขา
เรื่องส่วนตัวเขา
อย่ามาพูด
อืม
อ๋อ
แหมเดี๋ยวนี้ถ้าใครจะหย่ากันหรือว่าใครจะมีปัญหากันคู่ไหนก็ตามในวงการบันเทิงต้องปรึกษาอาจารย์เนาะ
เออ อาจารย์ประมาณ
อาจารย์สิ
อาจารย์นี่กลายเป็นทนายความประจำวงการบันเทิงไปแล้วเนาะตั้งแต่เจนนี่กับคุณเอ๋
อืม อ๋อเหรอเจนนี่ด้วยเหรอเอ๊ะไม่ได้ขาเสียเลยทำงานหนัก
ทำไม ปีนี้ ฮอตจังเลยอาจารย์เพราะอะไรเพราะอะไร
คือเราเห็นทุกฝ่ายลงเอยด้วยดีเราก็มีความสุข
ครับ
อืม
เราไม่อยากเห็นความแตกแยกไม่อยากเห็นความปวดร้าว
ค่ะ
อืม
เพราะว่า
เออ
เราเป็นทนายความมา30 กว่าปีเห็น
อืม
ครับ
ความเจ็บปวดในศาลมาเยอะแล้ว
ครับ
ส่วนมากเขาจะประนีประนอมเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
เออเออ
เราพยายามหาทางไกล่เกลี่ยประนีประนอมให้เรื่องราวมันจบลงได้พอจบลงได้ทุกคนวินวินมีความสุข
เออ โอ้
อืม
อ่า
แหมวันนี้ต้องขอบคุณเราอาจารย์ประมาณมากเราสองคนไม่ต้องใช้บริการนะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราไปจัดการของเรากันเอง
ขอไม่ต้องใช้แล้วกันค่ะ
เออ <laughs>
<laughs>
ตื่นมาคุย